ถัดมาข้อ 5 วัตถุที่มีความหนาแน่น 2 กรัมต่อ cm กำลัง 3 มวลต่อวัตถุต่อต้องเป็นชอกระเชอ อ๋อ 50อะลูก100หาร50ตอบ2ล้อมวลหารปริมาตร100หาร50ตอบ2เลยก็เลยจอจานข้อนี้ต้องตอบชอกระเชอค่ะลูก ถัดมา ข้อ 5ข้อ6วัด6 7ถูกแล้ววัตถุลอยปริ่มในของเหลวก็คือเท่ากับ ข้อ 7 กรัมหรือกิโลก็คือมวลถูกค่ะถัดมาข้อ 8 หนูต้องตอบชอกระเชอวัตถุที่จมน้ำทำให้ลอยน้ำยอหญิงวัตถุที่จมน้ำทำให้ลอยน้ำได้ ยอเพิ่มปริมาตรจนความหนาแน่นน้อยกว่า 1โอเคค่ะถ้าความหนาแน่นน้อยมันจะลอยไงหนูต้องทำให้มันน้อยกว่า 1เพราะปกติน้ำความหนาแน่นอยู่ที่1กรัมต่อ cm กำลัง3ถ้าเราทำให้น้อยกว่ามันจะลอยค่ะก็เลยตอบชอกระเชอ ข้อพอ